ฉันชื่อนางแดงเบ้าทอง อายุหกสิบปี เป็นหอบหืดมาตั้งหลายปี เป็นมันก็ทรมาน มันหายใจไม่สะดวก หายใจไม่อิ่ม ต้องใช้ยาพ่นบางทีก็สองสามครั้งไปหลอดคอเรามันก็มีเสลดหายใจไม่ไม่คล่องอ่ะ แบบว่ามันก็ทรมานเหมือนกันนะ เพราะว่าเราหายใจไม่อิ่มอ่ะ ก็ลูกแนะนำให้กินพอเริ่มแผงที่สองรู้สึกว่ามันมันดีขึ้น หายใจมันก็โล่ง นอนหลับสบาย พ่นยาก็น้อยลง ไม่ค่อยได้พ่นเหมือนแต่ก่อน แต่ก่อนเป็นต้องพ่นกลางคืนกลางวันก็ต้องพ่น เดี๋ยวนี้ก็น้อยลงกลางวันก็บางทีก็หนนึง นอนสบายหายใจก็โล่งขึ้น ดีกว่าแต่ก่อนเยอะเลย
ผมอาทิตย์พงศ์พิชานธนากรครับ อายุ สี่สิบห้า ปี เป็นโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจ โรคเกี่ยวกับภูมิแพ้ เป็นภูมิแพ้นะครับ ตั้งแต่เมื่อ ยี่สิบห้า ปีที่แล้วนะครับ ตื่นขึ้นมามีน้ำมูกไหลออกมาตลอดเวลาครับ ออกมาทั้งวันเลย หลังจากน้ำมูกไหลแล้วก็จะมีอาการคันขึ้นมาเรื่อยๆด้วยนะครับ คันตรงขอบตาเนี่ยครับ แล้วก็จะตาแดงเกาตาทั้งวันเลยครับ ไปตรวจเป็นภูมิแพ้อย่างพวกไรฝุ่นนะซากแมงสาบ เศษหญ้าอะไรพวกเนี้ยแพ้หมดเลย โชคดีมากๆ ภรรยาครับ แนะนำให้รู้จักกับดีพอตตัวนี้ครับ ทานวันละสามเม็ด หลังจากที่ทานครับ สามเม็ดครับ หายใจเนี่ยได้โล่งขึ้นนะครับ จากแต่ก่อนเนี่ยหายใจออกทีละข้างเดียว เดี๋ยวนี้ครับ หายใจได้ทั้งสองข้างเลยแบบนี้เลยครับ เนี่ยครับ หายใจได้ทั้งสองข้างเต็มปอดเลยนะครับ เวลานอนหลับนะครับ ก็หลับสบายนะครับ ตื่นมาไม่เจ็บคอนะครับ หลับได้ลึกขึ้น ตื่นเช้ามาครับ ไม่มีอาการจาม ไม่ต้องปลุกคนทั้งบ้าน ดีพอตครับ เปลี่ยนแปลงชีวิตผมจริงๆเลย ขอบคุณผลิตภัณฑ์ดีๆ ดีพอตมากครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออเล็กค่ะ อายุ ห้าสิบเอ็ด ปี เป็นโรคภูมิแพ้นะคะ เวลาจามมันก็จามแบบติดต่อกัน จามหนักมาก จามแต่ละครั้งนะคะ มันมีน้ำมูกอะค่ะ ไหลมาก เวลานอนตอนกลางคืนก็เหมือนกัน ทำไมนอนแล้วหายใจไม่ออก หายใจไม่ทั่วท้อง หายใจฟึดฟัดอยู่ตลอดเวลา และมันคัดจมูกมากเลยนะคะ จนกระทั่งว่ามารู้จักตัวดีพอตอะค่ะ ตัวนี้เลย อเล็กก็เลยซื้อมาทานนะคะทานนะคะ ตอนเช้านะคะ ก็คือหนึ่งเม็ดก่อนนอนอีกหนึ่งเม็ดนะคะ ทานไปนะคะ ลองสังเกตตัวเองหลังจากที่ได้ประมาณสักหนึ่งอาทิตย์นะคะ ความรู้สึกว่าตื่นเช้าขึ้นมา เราเอ๊ะทำไมน้ำมูกมันแห้ง น้ำมูกมันไม่ไหลเหมือนเมื่อก่อนนะคะ อาการจามเอ๊ะความรู้สึกว่ามันไม่มีจามแล้วนะ หายใจรู้สึกหายใจอิ่มขึ้น หายใจโล่งขึ้น ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ดีพอตตัวนี้ที่ทำให้เรารู้สึกว่ามีสุขภาพที่ที่ดีขึ้นมากๆเลยค่ะ
ปอดเป็นอวัยวะหนึ่งที่สำคัญในระบบทางเดินหายใจ หน้าที่หลักคือกรองออกซิเจนเข้าสู่ร่างกาย และนำคาร์บอนไดออกไซด์ออกสู่ภายนอก ในวันหนึ่ง ปอดของเรานั้นจะต้องทำงานอย่างหนัก ทางเราจึงวิจัยคิดค้นผลิตภัณฑ์เพื่อบำรุงปอดขึ้นมาโดยเฉพาะ ขอแนะนำผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีพอตที่จะมาเป็นเกราะป้องกันให้กับปอดของคุณ อาหารเสริมบำรุงปอดบรรจุภัณฑ์ หนึ่งพัน มิลลิกรัม มีสารสกัดจากธรรมชาติที่สำคัญคือ สารสกัดจากโสมเกาหลี ช่วยปรับฮอร์โมนให้สมดุล ป้องกันทางเดินหายใจ เพิ่มการไหลเวียนของเลือด ทำให้ปอดทำงานได้ดียิ่งขึ้น สารสกัดจากกระเทียมดำ ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกาย มีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระ ช่วยเพิ่มค่า เอส โอ ดี และเพิ่มกลูตาไทโอน อุดมไปด้วยวิตามินซี วิตามินดี และ zinc flaxseed oil เมล็ดแฟลกเป็น superfood ที่มีกรดไขมันโอเมก้า และยังเปลี่ยนไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยป้องกันการเกิดความผิดปกติของร่างกาย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีพอตเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งในการบำรุงปอดให้แข็งแรง รักษาสุขภาพ รักษาปอดของคุณด้วยดีพอต